นะคะชื่อเบญจมาศบุญโพแสงนะคะ ซึ่งประสบปัญหาชีวิตก็ว่าได้นะคะ ซึ่งปัญหานั้นเกิดจากลูกชายที่เกิดอุบัติเหตุ เกิดอุบัติเหตุรถชนนะคะ แล้วก็ทางหมอนะบอกว่าคงไม่รอด แต่ณขณะนี้ลูกชายของดิฉันน่ะ รอดชีวิตมาได้ ก็เพราะว่าอาจารย์ภัคทานิช ซึ่งเป็นเพื่อนรักของดิฉันเองนะคะ ไปเยี่ยมเห็นอาการของลูกชายที่อยู่ในความสงบนิ่ง จากอุบัติเหตุครั้งนั้นตั้งนานนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเพื่อนรักนี่สงสารก็เลยพาไป ทำพิธี เปิดฟ้าเปิดดิน
ตัดกรรมตัดเวรตัดกรรมตัดเวร
นะคะ ซึ่ง ตัดกรรมตัดเวรไปด้วย ซึ่งพิธีเหล่านี้นะคะ เมื่อก่อนดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะ ว่าสิ่งสิ่งที่เรามองไม่เห็นเหล่านี้นี่จะมีปาฏิหาริย์หรือจะเป็นจริงได้ เพราะว่าถ้าไม่เกิด กับลูกชายตัวเอง คงคงไม่ได้รู้แล้วก็ไม่เชื่อในสิ่งในสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วก็ขณะนี้ลูกชายของดิฉันที่หมอบอกว่าไม่รอด ตอนนี้มีครอบครัวแล้วนะคะ รอดแล้วก็ได้ทำงานของทางราชการอยู่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แล้วก็มีลูกชายหนึ่งคนที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ต้อง ขอขอบพระคุณนะคะ อาจารย์ภัคทานิช ที่ช่วยเหลือในการที่ทำพิธีต่างๆที่ช่วยให้เขาได้มีชีวิตรอดกลับคืนมา ซึ่งในการทำพิธีในครั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นพิธีเปิดฟ้าเปิดดิน ต่อชะตาชีวิตไปถวายโลงศพเรื่อยทำนองนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในกรรมวิธีของของของอาจารย์ที่ทำนั้นนะคะ ทำให้เห็นว่าลูกชายนะฟื้นมาเป็นระยะระยะหลังจากเจ็ดวันที่ได้รับอุบัติเหตุนอนนิ่ง การทำพิธีต่างๆหรือการ สะเดาะเคราะห์การขอโชคลาภต่างๆนั้น มีจริงสำหรับคนที่เชื่อมั่นนะคะ แต่ถ้าคนไม่เชื่อทำยังไงก็จะ ก็คงจะไม่เห็นผล แต่ดิฉันไม่เชื่อ ดิฉันเห็นผล เพราะว่าประสบกับตัวเองค่ะ ขอบคุณอาจารย์ภัคทานิชเป็นอย่างสูงนะคะ